กินไหมเนี่ย กินเปล่า
โอ้ยเหรอ
กินเปล่า กินเปล่า เออกินก็ขอดิเฮ้ย
เห็นไฟแสงไฟแตกออกมันก็โดดขึ้นตามเลย
เออ
โอ้มันกินมันตะกายใหญ่เลย
อ่าอ่าอ่า สกิปเลยไหมเอาออกกูก็วางขาอยู่แหละ
ไม่ให้กู
จัดไป
เออ
กูวางอย่างนั้นแหละ
จัดไป
อ่ะ
เฮ้ยยังยังวางขึ้นวางขึ้น
เดี๋ยวขอยังไงเดี๋ยวขอใหม่อีกเราดูสิไม่ได้ขอใหม่
ยังไง เริ่มขยับมาแล้ว
<laughs>
ยิ้มให้มันเลย
ขอใหม่แล้วไม่ให้มันก็ขอใหม่อ่ะ
อ่ะ
กินอย่างผู้ดีเลยนะไม่งับด้วยค่อยๆ
เออเออได้